โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักด้วยละกันนะครับผมก็วันนี้มาอยู่ใน เอฟ เอส สิบเก้า นะฮะก็ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะครับช่วงนี้ก็ติดภารกิจนิดหน่อยนะฮะ นี่ครับผมวันนี้ก็พาคุณผู้ชมมาเกี่ยวข้าวนะฮะ ก็มาเกี่ยวข้าวแปลงเล็กแปลงน้อยนี่แหละนะนะครับนี่ครับไร่แปด นะครับก็จะเป็นอ่าคลิปเกี่ยวข้าวน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนะฮะเพราะว่าน่าจะปิดฤดูกาลเกี่ยวข้าวกันหมดแล้วแหละนะ นะครับ นี่วันนี้ก็มากับไทยเสงตู้แอร์หล่อๆนะ นี่เลยนะครับผมแล้วก็อ่าเป็นเทรลเลอร์คันใหม่ของเรานะฮะ นี่ครับผมใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับเทรลเลอร์คันนี้ โอ้ยังหล่อนะครับผมนี่ครับ เดิมๆนะไม่ได้แต่งแบบอ่ายุ่งเหยิงอะไรมากมายนะแต่ว่าแบบดูเรียบๆตาดีนะครับ นี่นะครับผมนี่มีเชือกรัดด้วยนะคันนี้ อ่ามี option นะครับมี option นะ นี่ครับ อ่านะ วันนี้เกี่ยวข้าวประมาณสิบไร่นะคือแบบเป็นเอ่อเป็นคลิปสุดท้ายของปีจริงๆแล้วนะครับเพราะว่าเขาปิดฤดูกาลกันหมดแล้วแหละอ่าเขาน่าจะไปแบบวิ่งอ้อยวิ่งอะไรแบบนี้นะครับผมของเรานี่ยังไม่ได้วิ่งอ้อยสักเที่ยวเลยปีนี้นะครับ เดี๋ยวเราย้ายอ่ารถเกี่ยวขึ้นเทรลเลอร์ก่อน นะครับผมนี่เลยนะฮะ โอ้โห ไปครับผม นี่ครับ เดี๋ยวใส่เทรลเลอร์ไปนะก็จะย้ายไปนะครับ ยังไม่มีอ่ารถขนข้าวเลยนะ ยังไม่ได้ทำนะจริงๆว่าจะไปเล่นอ่าอีก map หนึ่งแต่ว่าอีก map หนึ่งเข้าไม่ได้ <laughs> ก็เลยได้มาอยู่กับ map เดิมนะครับนี่ map เดิมนะ map เดิมก็ยังเล่นไม่หมดเลยนะ นะครับ map ใหญ่โคตรใหญ่นะฮะเดี๋ยวเราจะมาตรงนี้นะครับตรง ไร่หมายเลขแปดนะครับตรงนี้ก็ประมาณสิบไร่นะมันจะแบ่งแยกกันนะครับฝั่งละสิบไร่นะเราจะเกี่ยวแปลงฝั่งซ้ายนะที่มันแบบเป็นเหลี่ยมๆเนี่ยนะครับที่มันแหว่งเนี่ย อ่ะโอเค เดี๋ยวเราอ่าย้ายรถไปหน้างานกันเลยดีกว่า นะครับผม นี่โหยยังรอนะครับผม นี่หัวเด้งด้วยเป็นไง ไปกันเลยครับผม เดี๋ยววันนี้คันเดียวสิบไร่ไม่รู้ว่าจะเสร็จไหมนะฮะ อ่า ไม่แน่ใจว่าจะเสร็จหรือเปล่านะครับ อันนี้ทางก็จะ อ่าไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่นะทุกคนนะเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำถนนเลย นะครับ ยังไม่ได้อ่ายังไม่ได้มีเวลาว่างมาทำถนนทางเข้าบ้านเลยนะฮะ ดูทางนะครับอันนี้ทางที่แบบรถวิ่งตอนหน้าฝนนะมันแห้งนะครับ มันก็เลยเป็นรอยแบบนี้ นี่ แล้วทำไมแบบล้อรถเกี่ยวมันหมุนตามวะนี่ เออ <laughs> เจอกันอีกทีนี้ก็แบบฤดูกาลหน้าเลยนะครับเกี่ยวข้าว นะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปปิดฤดูกาล อย่างสมบูรณ์แบบนะฮะ นี่เลยครับนี่เลยใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันนะครับ เดี๋ยวไม่แน่นะปีหน้าอาจจะแบบมี รถเกี่ยวคันใหม่มาเล่นให้ดูนะ นะครับ คือเอาจริงรถเกี่ยวเนี่ยมัน มันราคามันสูงมากนะครับ ราคามันนี่แบบโคตรแพงลิบลิ่วเลยแต่ว่าเรา อ่าก็ยังเล่นคันเดิมอยู่นะฮะ อ่าเดี๋ยวถึงทางเข้าแล้วนะฮะ นี่เลย ไอ้ปีหน้านี่อาจจะแบบไปฟาร์มยี่สิบห้าอะไรอย่างงี้นะครับผมเพราะว่าฟาร์มยี่สิบห้านี่แบบ ภาพสวยนะครับเกี่ยวข้าวนี่แบบ ภาพอย่างสวยนะ มีโคลนแบบโคลนมันสมจริงดีนะครับ อ่าปีนี้ก็อยู่กับฟาร์มสิบเก้าทั้งปีเลย ทั้งปีทั้งชาตินะฮะ <laughs> โอ้รถติดรถติด เอาแล้วรถเรา อือหือทางก็ ทางไปไร่ไปนา อะไรนี่ทำไมมันเลี้ยวบ่ได้นี่ เออ สิถอยจังไหนละบัดนี่ ถอยไม่ได้เลยนะนี่ เอาแล้วซิมหายแล้ว จะได้จะได้เกี่ยวข้าวไหมวันนี้ <laughs> โอ้โห รถติดนะครับรถมันติด เหมือนมันติดอ่าไอ้ก้อนหิน ที่อยู่ตรงกลางร่องถนนเนี่ยมันติดเพลานะครับ มันติดกับเพลาล้อรถแล้วมันติดอ่ะเดี๋ยวเราต้องแบบ อ่า ขับตามขอบขอบมันนะ แบบนี้นะครับ โอเคหลุดแล้วโหเมื่อกี้เกือบ ว่าจะไปจ้างรถไถมาได้แล้วเมื่อกี้นี่ เกือบขึ้นไม่ได้นะครับ ทางโหดจัดนะครับผม รถไถรถไถเกือบได้ออกงาน <laughs> นะครับ เดี๋ยวเราไปจอดเถียงนาน้อยดีกว่านะครับผม ฝั่งขวานี้ก็เป็นข้าวแต่ว่าไม่ใช่ข้าวไทยเรานะมันเป็นข้าวอะไรไม่รู้นี่ อ่าเดี๋ยวเราจะทำการจอดตรงนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ่อดินที่เรามาขุดนะครับผมเป็นสระนะเป็นสระ น้ำไม่ออกเลยนะ สงสัยต้องรอแบบรอฝนนะครับรอฝนตก นี่ มันจะเป็นสระน้ำหลังบ้านนะครับ โหเป็นไงอย่างสวยอ่ะนะครับงานขุดบ่อเราอย่างสวย นี่ หลังเถียงนาน้อยนะครับ นี่ครับ เผื่อแบบสำหรับใครอยากมานอนนานะครับ ไปเดี๋ยวเราเอารถเกี่ยวไปลุยกันเลยดีกว่านะ รถขนข้าวก็ยังไม่ได้เอามาเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเปิดอุ้มก่อนนะ Super Speed Turbo นะครับนี่เลย นี่เป็นไง แรงนะครับผมบอกเลย เราไปเริ่มจากฝั่งนู้นดีกว่าครับ นี่ ไทยเสียงยนต์ครับไทยเสียงยนต์ คันเก่าคันเดิม เพิ่มเติมคือไปใส่ตู้แอร์มา เดี๋ยวเราเก็บฝั่งนี้ไปเลยนะ อ่ายังเกี่ยวลั่นเหมือนเดิม นะครับ นี่ครับจัดไปฮะ สิบไร่เบาๆ <laughs> เฮ้ยถ้าถ้าเป็นชีวิตจริงน่าจะไม่ถึงนะ นี่ครับ มีสติกเกอร์อันนี้ด้วยว่ะไออะไรนะลูกลูกชาวนานะครับนี่ฮะ แปลงนี้มันจะแหว่งนะครับไม่เหมือนแปลงด้านหน้านะแปลงด้านหน้าเนี่ยมันมันแบ่งกัน แปลงนี้จะแหว่งหน่อย แต่ว่าก็เกี่ยวได้อยู่ไม่ถึงกับ เอ่อเกี่ยวยากนะเกี่ยวง่ายๆเลย เดี๋ยวเราเก็บตรงแหว่งๆนี้ก่อนเลยครับ นี่โอ้โห อันนี้อยู่ขอบสระจัดเลยนี่ นะถ้าถ้าแบบขับไปดูนี่แบบตกสระได้เลยนะนี่นะครับ มีเสาไฟผ่ากลางทุ่งนาด้วยวะ โอ้สุดจัด มันมาจังไหนดิเสาไฟดิ <laughs> เอ้ยใครเอาเสาไฟมาตั้งไว้วะนี่ โอ้ยเบียดมากฝั่งนี้ก็กิ่งไม้ฝั่งนี้ก็เสาไฟนะ มาดูวันนี้จะได้สักอุ้มไหม นะครับผม เดี๋ยวเราเกี่ยวตัดตรงไปเลยดีกว่านะจะได้แบบไม่ต้องเลี้ยวนะฮะ เอาทีละฝั่งครับเอาทีละฝั่ง นี่เดี๋ยวฝั่งนี้เอาทีหลังเลย เอาฝั่งยากๆก่อน ชึบนี่ ไอเสิงคันเก่าคันเดิมคันดัง นี่คันนี้ คันนี้ได้ยอดวิวเยอะครับคุณดูน่าจะชอบนะฮะ จริงๆจริงๆมีสมบูรณ์พวกสมบูรณ์พัฒนาแล้วก็แบบ เจ้าช้างก็มีอยู่นะ นะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นนะครับ สมบัติเก่าอ่าน้ำป๊อปนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเก็บฝั่งนี้ออกก่อนนะครับ ฝั่งนี้มีเสาไฟนะ เดี๋ยว ตรงที่เกี่ยวไม่ได้เนี่ยต้องเอาเกี่ยวมาเกาะเอาแล้วนะฮะ ตรงนี้เป็นอ่าใบพัดพัดลมหม้อน้ำนะครับ นี่งานแปะนะครับ งานตัดแปะ <laughs> นี่เป็นไงไม่ไม่ใช่งานเจาะนะงานตัดแปะนะครับ เออสุดจัด นี่ดู เสียดายตู้แอร์มันปรับขึ้นลงไม่ได้นะฮะ เหมือนรถจริงนะ มันต้องแบบไปทำ option นะครับ ถึงจะอันนี้ได้ คันนี้ไม่มี option นะ หัวมันต่ำอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ ไม่ซีเท่าไหร่ นี่หัวหัวมันต่ำอยู่แล้วนี่เห็นไหม เดี๋ยวดูข้าวก่อนว่าได้เท่าไหร่แล้ว เอ่อข้าวเดี๋ยวนะ ข้าวได้ สามสิบเองว่ะ ข้าวได้น้อยครับ ข้าวยังได้น้อยอยู่ อีกเยอะเลยยังไม่ถึงครึ่งอุ้มเลยนะ ตรงนี้แหว่งว่ะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราตัดให้มันเสมอดีกว่า จะได้แบบเลี้ยวง่ายนะครับ มันมันแหลมไปฝั่งเดียวมันเลี้ยวยากมากเลย เดี๋ยวต้องตัดครึ่งไปแบบนี้ อ่า ตัดครึ่งไปเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเก็บตรงหัวมุม ข้าวเหมือนจะเม็ดไม่ค่อยดีนะ ผมว่ามันเต็มอุ้มช้ามากเลยข้าวแปลงนี้ ช้าจัดปกตินี่แบบได้เยอะแล้วอ่ะ โอ้เกี่ยวเกี่ยวเบี้ยวเกี่ยวเบี้ยว ลืมดูมัวมัวดูแต่ข้างรถไม่ได้ดูหน้ารถเลย รอบหนึ่งเสร็จไหมนี่ <laughs> รอบหนึ่งไม่แน่ใจว่าจะ พอดีกับปากเกี่ยวหรือเปล่านะ <coughs> ผมพอดีแบบเป๊ะๆเลยอะ ไม่พอดีแล้ว <laughs> เดี๋ยวค่อยมาเก็บอีกรอบนึงครับ แล้วเกี่ยวแหว่งไปแหว่งมาอยู่นี่ โอ้ข้าวยังไม่ถึงครึ่งเลย สงสัยจะได้น้อยว่ะข้าวแปลงนี้ ข้าวเม็ดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เอาละเหลือแปลงฝั่งนี้ครับก็เดี๋ยวมาลุ้นว่าจะ ถึงอุ้มหรือเปล่านะ ไปลุยต่อเลยครับตรงนี้ มันช้าตรงขอบนี่แหละนะมันเกี่ยวช้ามาก อ่ะโอเคตอนนี้ข้าวเพิ่งได้ครึ่งหนึ่งนะครับ ดูแล้วน่าจะไม่ถึงอุ้มนะ นะครับผมอุ้มนี้มันใส่ได้ประมาณเท่าไหร่วะ เอ่อ ประมาณ ห้าตันนะครับประมาณนี้ห้าหกตัน อ่ะเดี๋ยวใกล้เสร็จแล้ว โอ้ข้าวข้าวน้อยมากนะครับ สงสัยน่าจะเม็ดไม่ค่อยดี ปกติเนี่ยแบบ ถ้าเกี่ยวแปลงเท่านี้น่าจะได้แบบประมาณอุ้มสองอุ้มแล้วนะครับ แต่อันนี้ข้าวไม่ค่อยออก สงสัยแบบไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะฮะ นี่ จริงๆมันต้องแบบหว่านปุ๋ยด้วยนะครับมันมันจะมีแบบอ่ามอสรถใส่ปุ๋ยอยู่ อืมน่าจะอีกรอบหนึ่งนะ นี่ อ่าโอเคนะครับ สรุปแล้วข้าวได้หกตันนะครับ ได้ได้ไม่เต็มอุ้มเหลืออีกนิดเดียว <laughs> โอ้โหนะครับ นี่ เก็บเข้าโรงจอดนะครับ ปิดฤดูกาล นี่ปิดฤดูปิดฤดูกาลของแท้แล้วตอนนี้ เจอกันอีกทีหนึ่งปีหน้านะครับฤดูกาลหน้าเลยนะรถเกี่ยว นะครับผม ช่วงนี้ก็น่าจะแบบเป็นงานดินงานหินอะไรอย่างนี้นะครับ น่าจะเป็นงานดินแล้วก็งานตัดไม้นะฮะ อ่าโอเค อือหือ ข้าวอยู่ในอุ้มรถอยู่เลยเดี๋ยวค่อยเอารถอ่าขนข้าวมาใส่นะนะครับ อ่ะโอเคใครที่ชอบฝากกดไลค์ด้วยละกันนะเดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม